สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินาครับ ในฐานะที่เป็นแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับ แข่งกันเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 ครับ ก็เสมอกันไป 3-3 แล้วก็มาดวลลูกโทษกัน 4-2 ชนะฝรั่งเศสครับ อาร์เจนตินานำโดยลีโอเนล อันเดรส เมสซี่นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกจริงๆครับ ต้องยอมรับ ขอปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของฝรั่งเศสก็มีเอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งเป็นดาวเด่น ก็สูสีมากเป็นเกมตื่นเต้น อย่างมากแล้วครับ สนุกสนานทีเดียว ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็อยากจะมาร่วมเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งของฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับ ก็จะมาดูคอมเมนต์ของชาวไทยซะส่วนใหญ่นะครับ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับ การเป็นแชมป์โลกของอาร์เจนตินา ซึ่งนำโดยลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ และก็ทีมทั้งหลายนะครับ ท่านแรกครับ ให้ความเห็นไว้ว่า บทถูกเขียนไว้เพื่อชายคนนี้ นักเตะที่ดีที่สุด ตลอดกาล ลีโอเนล เมสซี่ ความเห็นต่อไปนะครับ ร้องไห้ดีใจอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณที่ได้เกิดมาดู ทันนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกลงแข่ง แล้วเขาก็เป็นตำนานเล่าสู่ลูกหลานต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาร์เจนตินาเริ่มต้นด้วยการแพ้ซาอุดิอาระเบียแบบช็อกโลก แต่ก็สู้มาเรื่อยๆ เก็บชัยชนะนัดต่อนัด จนมาถึงนัดสุดท้าย พวกเขาสู้จนวินาทีสุดท้ายในเกม และต่อสู้ในการดวลจุดโทษ บทสรุปก็เป็นดังที่ทั่วโลกรู้ พวกเขาทำได้สมบูรณ์จริงๆ และอาร์เจนตินาก็ขาดคนนี้ไม่ได้ เมสซี่ ท่านต่อมานะครับ เอ็มบัปเป้ดุดันไม่เกรงใจใคร เมสซี่แกร่งลุยทุกอุปสรรค ความเห็นต่อมานะครับ เป็นนัดชิงบอลโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล ปิดตำนานลีโอเนล เมสซี่ สมบูรณ์แบบครับ ในฐานะแฟนอาร์เจนตินา ดีใจสุดๆ คือแชมป์ที่รอคอย หลังจากเสือเตี้ยผู้ล่วงลับ ทำได้เมื่อ 36 ปีที่แล้ว และในที่สุด นายก็ทำได้เมสซี่ เราเคยบอกแล้ว ว่าถ้านายยังไม่ได้แชมป์โลก นายก็ยังไม่สุดจริงๆ แต่ตอนนี้นายคือที่สุดแล้วเมสซี่ นายสุดกว่า ดิเอโก มาราโดน่า ที่เราเคยบูชาเป็นเทวดา คือลีโอเนล อันเดรส เมสซี่นะครับ ได้แชมป์ทุกแชมป์ได้ถ้วยทุกใบ ยกเว้นฟุตบอลโลก และเขาก็ประกาศแล้วว่านี่จะเป็นฟุตบอลโลก ครั้งสุดท้ายของเขา และก็ทำได้จริงๆครับ ปรบมือให้ครับ นี่ ความเห็นต่อไปครับ ชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้เจอตัวเขาเป็นๆแต่โคตรอยากบอกกับนายเลยว่าขอบคุณจริงๆ ที่ทำให้เรามีความสุข ขอบคุณที่เกิดมาเป็นนักฟุตบอล เราจะไม่ลืมนายและจดจำตลอดไป อีกความเห็นหนึ่งครับ ผมเชียร์อาร์เจนตินามาโดยตลอด 30 ปี ทุกครั้งที่ดูบอลโลก ผิดหวังมาตลอด ชีวิตดูบอล ยิ่งเฉพาะ 2014 น้ำตาไหล ตามหมดความหวังขั้นสุด หมดหวังกับโชคชะตา ยิ่งลีโอประกาศยุติทีมชาติ ยิ่งหมดหวังกับแชมป์โลก แต่พอสคาโลนี่กล่อมเขากลับมา ความหวังเราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ พอปี 2021 กับแชมป์โคป้าปลดล็อกแชมป์ทำให้ผมมองเห็นทางที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ของทุกอย่างคืน แก้แค้นฮอลแลนด์ โครเอต ฝรั่งเศสได้สมหวังสักที ยินดีด้วย คิงลีโอ เป็นไงบ้างครับกับความเห็นของแฟนๆที่เชียร์ฟุตบอลโลกกัน ผมเชื่อว่าหลายท่านก็รักอาร์เจนตินา หลายท่านก็รักฝรั่งเศส หลายท่านก็อาจจะรักทีมชาติชาติอื่นนะครับ ก็ลองติดตามดูช็อตต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลก ตอนนี้ก็เอาความเห็นมาพอสังเขปเพื่อร่วมฉลองแสดงความยินดีกับลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ และชาวอาร์เจนตินาครับ กับชัยชนะที่ได้จากการแข่งขันเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 65 ครับ ร่วมฉลองยินดีด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ ในฐานะที่คนชอบฟุตบอลเหมือนกัน สวัสดีครับ